ไปพออย่างกันมานี่ ผักกาดกะ
ปลาไม่พอ
อ๋อผักสลัดนี่เนาะ นี่ครับโอ้ เป็น ผักลอยฟ้านี่ฮะ ลุงใช้ จัดมุมนี่ไว้เลยนะสำหรับอันคนตีมาแอลนี่ก็ แวะแอลได้ครับเป็นการตกแต่ง แสงสกาวโฮมสเตย์นะฮะนี่ฮะ มุมนี้ถ้าขึ้นมาปุ๊บนี่ก็จะมี ผักไฮโดรโปนิก นี่ฮะ ปลูก เดี๋ยวจุดต่อไปเขาจะไป ขึ้นไปนี่มันจะมีโฮมสเตย์อย่างไรมันก็ไอ
นี่เราของไอ้ลิ้นเนี่ยเนาะ
ฮะ
เอาลิ้น ดินดาตีทาง
ลินดา
เออนี่
จะขึ้นไปลินดาก่อน
เออได้อยู่ ดินดาแล้วก็
ก่อนขึ้นไป
ขึ้นไปของเฮือนดินเนาะเฮือนดินแล้วก็เฮือนดินเนี่ยเขามาสามารถเข้าของเดอะฟินได้อยู่
ครับ อ๋อ
เข้าเฮือนดินแล้วก็มันมีประตูน้อยนะเข้าของเดอะฟิน
ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลินดาก่อนเนาะ
เนี่ยครับเดี๋ยว ครับผมของผมนี่ยาสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเพื่อไปกินกาแฟเส้นออกไปปุ้นเนาะ
โอเคได้ครับ
โอเคครับ
ไปจบท้ายตีอันพุเลาะ
ครับผม
โอเคครับผม เดอะฟงเดอะฟิน
นะครับ สมัยก่อนต้องตอนที่ผมไปรอนะครับเขาลูกปุ้นนะครับ หน้านี่ดินแดง เขาปลูกวินนะครับ ช่วงนี้เขาคูดกันละ
นี่ไง นี่
ครับ แต่ก่อนนี่เขาช่วงนี้เขาคูด อ๋อยังครับยังสักพักครับใหม่
ฮะ เดี๋ยวเราจะไป โฮมที่พักลินดาแล้วก็อันเฮียนดิน แล้วก็มีเดอะฟินนะครับ
ใช่ครับเนี่ยก็รออยู่ครับ
เดี๋ยว น้องนัดกันมาที่เนี่ยมาเที่ยว
โอเคขอบคุณครับลุงชัยนี่เนาะอันนี้พักเองก็ไฮโดรโปนิกนะจ๊ะ
คนนี้ครับ
นี่ฮะกำลังตกแต่ง
กำลังทำอยู่ครับ
มุม สุดยอดเลย ปลูกมันยากก็กล้า
โอ้เป็นย่างครับ
มันยากเนาะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปลินดากันต่อนะฮะ โอเค ครับตอนนี้เขา แวะจุดแรกคือแสงสกาวโฮมสเตย์ต่อไปจะเป็นลินดาครับเป็นที่พักที่มีอยู่ใน ครบแล้วคันเราครบแล้ว ขอบคุณนะครับลุงชัย อย่าลืมนะครับนี่ครับแสงสกาวโฮมสเตย์ครับ ปางปุนละต่อไปจุดที่สอง เรากำลังจะเดินทางไปที่พักลินดา มีสองข้างตั้งกับตากาแฟ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วอันลูกสาว
ฮะ
ป้าลูกบ่าวมันใส่มาแอวเนี่ยมันถ่ายรูปมันส่งมาให้
เนี่ย
เก่งขนาดบาทนั้นนะครับรถ
ขึ้นมาแหมน้อยเดี๋ยวเขาก็จะไปที่พัก เป็นลินดาโฮมสเตย์นะครับแหมฟิวหนึ่งนะฮะตะกี้นี่ นี่ครับตากกาแฟไว้โอ้โหช่วงนี้เป็นหน้าเก็บกาแฟตัว สวัสดีครับ ลินดานี่เป็นมีดาดฟ้าให้ ชมวิวด้วยนะ วันนี้เขาจะหู้หมดแล้วครับว่าที่พักในปางปุเลาะจะมีที่ไหนพ่องเพื่อใครมาก็จะได้เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นผาแดงป่าเมี่ยงนี่เขามาดูเรื่องของที่พักกันก่อนนี่ อ๋อนี่มีป้ายเส้นทางท่องเที่ยวของปางปุเลาะแนะนำท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวตัว มีแผนที่ก็พอตัวนี่ ลงครับ มาดูตีต่อไปครับลินดา <laughs> สวัสดีครับ นี่ครับเป็นห้องพัก แฮมฟิลหนึ่งครับเป็นลินดา โฮมสเตย์นี่โอ้สีสันสดใส นี่ครับ ด้านบนนี่จะขึ้นได้ก็ ระหว่างนี้ผมขอมาสำรวจดู ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกับมันมูแม่ๆดีกว่า ผมยังไม่เคยขึ้นไปเดียวเหมือนกัน น่าจะกำลังแปลงเซตใหม่ๆครับ
ไก่กันสักน้อยครับ
นี่เขาต้องอยู่ใกล้กับใกล้ท้องถิ่นด้วยเนาะ <laughs> เพื่อจะได้ข้อมูลไปพร้อมๆกัน
ลักษณะในการเอวหรือว่าตีเอวก็จะประมาณนี้ครับเนาะ
เส้นทางนี่มันมีแนะนำไปตรงไหนของครับมันไม่ใช่ครับ
เขาจะเริ่มจาก ตัดหมู่บ้านเขาเนาะตัดหมู่บ้านแล้วก็เขาจะไปถึงที่จุดจอดรถนะครับเนาะ
ครับ อ๋อหมู่บ้านเขาคือต้นนี้เนาะอ๋อ
ตอนนี้ครับพี่ ตอนนี้แล้วหลังจากนั้นเขาก็ ปกติ
เอีย เดี๋ยวขอไปเดินหน้านิดนึงเดี๋ยวจะเอารถเขาไปจอดนู้นเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่มเกียร์
อ๋อ อ๋อนี่เส้นทางท่องเที่ยวบนปางปุเลาะอันนี้เขาอยู่ตัดนี้อยู่นะครับเนาะ
โอ้บ้านหลังนี้มา
เดินหน้าหน่อยเดียว
งามแต่วันลูกอ๋อแถวแกคือเนาะ
นี่ครับ
อันนี้มันเป็นโรงแรมก็ว่าบ้าน
ฮะ
เนี่ยฉันใช้
เป็นโฮมสเตย์ในห้องเจ้าเนี่ยกะ
โอ้งามแต่ว่าเนาะ
นี่ เป็นห้องพักห้องเจ้านะกะใครขึ้นมาปางปุเลาะสามารถเจ้าพักได้ครับ แล้วตังบนนี้มีดาดฟ้าชมวิวหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปพอได้นะครับ เนี่ยตันบนเนี่ยหลังคาเนี่ย ขึ้นไปพอได้เลย ขึ้นทั้งหลังวุ้นนะแม่ มันมีตังขึ้นคันไดตั้งหลังวุ้นนะ นั่งรถเดินเท้าได้นะฮะ นี่เป็นจุดทำประกายเพชรตีมูละออนไปแอลกันนะครับนี่ ทำประกายเพชร ขึ้นไปบนสันดอยเลยนะฮะ โอเคครับผม อยู่เฮ่แล้วงามก็แม่บน
ยืนดูได้ครับ
ขึ้นไปชมวิวกันสักหน่อยนะฮะ นี่ราคาค่าห้องเป็นประมาณแต่ใดนี่ครับอีก
ห้องประมาณสัก700-800เนาะ เดี๋ยวนี้พอดี คุณเจเขาอยู่บนบ้านผม
อ๋อมาต้องดูข้างในก็ได้ดูแค่ข้างนอกนี่แหละครับ
ครับอันนี้เป็นของน้องชายผมเนาะ มันขายของแถวเชียงแสนขายเต้าหู้เนาะ
ครับ
ค่าคืนก็ประมาณสัก600-700 700-800นะจะมีแอร์เนาะ
เป็นห้องแอร์เลยนะ
ได้ครับ ได้แต่ว่ามัน
เปิดมาได้นี่
กุญแจไปอยู่กุญแจไปอยู่
โอ้
จะพอได้
นี่ขึ้นไปอย่างอ่ะ
เป็นไงครับขึ้นได้
ดูได้ขึ้นดูได้เลยครับ
แต่ก่อนมันเป็นไม้ไผ่ไม่ได้คนทำเป็นนี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับได้ครับ
นี่วิวนี่สวยวิวนี่สวย โอ้เปียงขึ้นหน่อยเด้อไอ้ยะ โอ้โหดาดฟ้านี่โอ้โหสวยครับวิว นี่ครับนี่ก็เป็นแฮม วิวหนึ่งเลย
วันละก็โล่งพี่
งามก็ นี่ครับ โอ้บรรยากาศสวย วันนี้ผมจะเก็บบรรยากาศทั้งภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งให้กับนักท่องเที่ยวเฮาตัว นี่ครับถ้าใครอยากหันของจริงนะครับเชิญได้ครับปางปุเลาะครับลินดาโฮมสเตย์มีวิวสวยๆบนดาดฟ้าแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งให้นักท่องเที่ยวก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม